นางน้อยชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ครัวนางน้อย ครอบครัวนางน้อยก็จะทำอาหารมื้อนี้ได้หน่อไม้มาพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ผู้ปกครองนักเรียนนะคะ เพิ่นไปหามาให้สดๆมันเป็นหน่อไม้ไผ่บ้านเด้อพี่น้องเด้ออ่อนๆค่ะมื้อนี้คุณยายเพิ่นก็สิมาจักเฮาละคิดเมนูว่าสิหมกหน่อไม้พี่น้องหมกแบบบ้านๆสูตรโบราณของเฮานี่ค่ะบ่ใส่หยังแต่สิใส่เห็ดฟางบานกับผักสะแงงแค่นั้นล่ะค่ะกะฮองก้นผักอีเลิศจะหมกแบบบ้านๆหมูปลาหยังเฮาก็สิบ่ใส่หลังจากคุณยายเพิ่นปอกแล้วนะคะ เพิ่นก็สิมา เพิ่นสิมาสับค่ะพี่น้องเขาเอิ้นสับสิประมาณฝักคือเส้นมักหุ่งนี่ล่ะค่ะ ให้มันน้อยๆแล้วก็สิต้ม มันอ่อนพี่น้องพี่หน่อไม้ยามนี่หน่อไม้อันน้ำหมอกหลังจากอันฝานแล้วฝักแล้วเราก็ได้เอามาต้มล่ะพี่น้องต้มเตาถ่าน ได้หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ปกครองนักเรียนก็น่ารักมาก พอแต่โทรออกไปก็หามาให้สดๆเลยพี่น้องเอ้ยต้มจนมันจืดพุ่นล่ะค่ะ ในการต้มนี่คุณยายเพิ่นอาจสิใส่น้ำตาลหรือผงชูรสลงไปค่ะ ให้มันจืดเร็ว หลังจากนั้นเราก็สิเอามาตำพี่น้องเอ้ยเอามาปั้นน้ำปั้นหยังมันออกต้มจนจืดแล้วก็มาตำตำให้มันมุนๆให้มันละเอียดนะคะบ้านนางน้อยเอิ้นอันนี้คุณตาเด้อค่ะ เราตำแนวกินบ้านๆของเฮามื้อนี้สิกินกับนึ่งข้าวใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ได้กินข้าวใหม่แล้วค่ะ ข้าวใหม่ปลามันช่วงนี้ คุณตาเราก็สิตำเพราะคุณพ่อนางน้อยนี่เราสิเฮ็ดอย่างที่ละเอียดมาก เราสิใจเย็นในการทำกับข้าวซิมแล้วซิมอีกพุ่นล่ะค่ะ ในการเฮ็ดไปนี่ก็สิมีการโต้เถียงขัดแย้งกันบ้างเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้แม่นราบเรียบเสมอไป อันนี้คือเห็ดฟางค่ะก็สิเอามาล้างเรียบร้อยแล้วก็สิมาซอย มาหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆค่ะพี่น้องเห็ดฟางอันนี้นางน้อยซื้อมายี่สิบบาท มันเป็นเห็ดฟางบาน ตัวบานๆค่ะ เอามาใส่หมกหน่อไม้นี่มันจะอร่อย คุณตาเพิ่นก็ซอยแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นกับข้าวแนวบ้านๆนี่นางน้อยสิมักเฮ็ดกินเอง อันนี้ผักสะแยงนาเด้อพี่น้องเด้อสะแยงนาอีหลีค่ะบ่บ่ได้ปลูกนางน้อยซื้อมามัดละห้าบาท ไปตลาดมื้อเช้านี่คุณยายเฒ่าๆมานั่งขาย <coughs> พ่อนางน้อยก็เด็ดมักเผ็ดแล้วค่ะตำข้าวเบือข้าวสารแซ่ค่ะตำลงไปแล้ว แล้วก็พริกนี่ให้แม่เบิ่งผักสะแยงอีกเทื่อนึงหอมพี่น้องเอ้ยบางคนเขากินกับต้มปลาตำบักหุ่งเขาก็กินเด้อค่ะ มันแซ่บเพิ่นเว้าค่ะ คุณตาเพิ่นก็ดิดเด็ดพริกมื้อนี้นางน้อยอยากเสียงแหบเด้อค่ะ อยู่ดีๆก็อยากแหบ <coughs> อากาศมันเปลี่ยนนำ ตาก็ตำพริกลงไปแล้ว ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบพู้นเด้อค่ะ พริกนะ ทางคุณยายเพิ่นก็มา คางใบตองบ้านนางน้อยเอิ้นใบตองก็เกาะเอาในสวนนี่แหละค่ะ บ่ให้มันแตกมันสิได้หมกง่ายค่ะพี่น้อง ลนไฟ คุณยายแล้วก็มักเฮ็ดแบบนี้ บ้านๆค่ะพี่น้องเอ้ยแบบบ้านๆเฮา ให้ดูชีวิตแบบบ้านๆเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแบบบ้านๆเฮา คุณตาเพิ่นก็มาแล้วค่ะซอยกันค่ะ อันนี้ก็หั่น หั่นออกฝอยๆจักหน่อยหั่นผักสะแงงนา <coughs> เจ็บคอ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ปลาแดกเด้อค่ะนี่ใส่ปลาร้าปลาร้านี่ทำเอง ของคุณตากินนี่โอ้ยตวงขนาดพี่น้องเอ้ยนัว ใส่ลงไปประมาณสี่ทัพพีบ่มีสูตรตายโตเด้อค่ะกะเอาอันนี้โรยลงไปแล้วเราบอกว่าน้ำตาลเด้อล่ะวะ <laughs> เอาความนัวมันสิบ่แซ่บอยู่บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากอายเพิ่นก็เลยเอาอันนี้บังไว้ น้ำยานางเขียวๆค่ะพี่น้องใส่กับข้าวเบือลงไปแล้ว ก็บ่ต้องใส่หลายปานใดค่ะเบิ่งเราปั่นโคกดูค่ะ ขออภัยเด้อเสียงอยากแหบอยากแห้ง <coughs> เราต้องคนให้ข้าวเบือมันละลายก่อนค่ะ มีการหมุนโคกอีกด้วยค่ะพี่น้อง หมุนไปแล้ว แล้วเราก็ เทลงไปในกะละมังหน่อไม้ล่ะค่ะ ที่ผสมกัน เทลงไปแล้วค่ะพี่น้องนางน้อยพากไปนี่ค่ะตอนนั่งเบิ่งคนถ่ายคลิปนะโอ้ยหอมผักสะแงงค่ะพี่น้องเอ้ย ถ้ามันสุกมันสิหอมส่ำใด แล้วก็คลุกเคล้าค่ะคนให้มันเข้ากัน ตัวหลักๆในการปรุงก็คือมีนแบบนี้แหละค่ะใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ ใส่อัน บางคนเขาจะเขาสิตัดน้ำตาลบ้านนางน้อยก็ตัดน้ำตาลแล้วก็โรยเกลือสักหน่อยแต่อย่าใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็มมันสิกินยากพี่น้องเอ้ยถ้านึ่งเข้าไปแล้วนึ่งมันสุกดีๆนี่มันแฮ่งสินัว คณะคนนี่ก็โอ้ยกลิ่นหอม สุดยอดเลยค่ะ อันนี้คือน้ำตาลค่ะคุณยายเราเอาลงไปจักน้อยนึงค่ะ น้ำยานางก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่ถ้ามันหลายๆมันสิเป็นน้ำจงล่วงอยู่พี่น้องมันสิเป็นน้ำเอาผู้ดีให้มันแบบแข็งๆจักหน่อยบ้านนางน้อยอื่นคุณตานี่สุดยอดความพิถีพิถันคลุกเคล้าคนให้มันเข้ากันอันนี้ค่ะเตรียมแล้วค่ะต่อไปก็สิขั้นตอนการห่อคุณยายเพิ่นอยากซิมๆเบิ่งแล้วค่ะห่อก็เอาผักอีเลิศค่ะห่องก้นมันค่ะห่องลงไปแล้วแล้วก็ห่อเพิ่นก็เอาพริกอันลูกโดดนะคะห่องดากมันอีกได้ค่ะเสียไว้กัดเพิ่นว่าอันนี้ห่อไปแล้วค่ะก็ได้ประมาณสี่ห้าหมกแล้วพี่น้องวิธีบ้านๆของเฮาหมกแบบบ้านๆกินค่ะถ้าสิเว้าไปแล้วเข้าอยากหมดติ๊บผู้ใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะหมกหน่อไม้อันนี้สิเว้าความหลังให้ฟังนางน้อยก็เว้าหลายคลิปอยู่ดอกนางน้อยก็เฮ็ดขายหมกหน่อไม้เป็นเมนูที่ทุกคนติดใจมากเลยค่ะอันนี้ก็บ่ได้ว่าอยากอัพเฟซอัพถ้าอัพเฟซก็มีคนทักมาซื้อเลยแหละพี่น้องเดี๋ยวนี้เพิ่นขายถ้าตามหมู่บ้านน่ะนางน้อยน่ะหมกหน่อไม้สดก็หมกละยี่สิบพู้นน่ะพื้นบ้านเพิ่นหมกขายก็ได้สมัยนางน้อยหมกขายสิหมกละสิบบาทพี่น้องเอ้ยคุณยายมกอะก็บอกบ่ได้ว่างามค่ะก็มกกินเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะมกแล้วก็สิได้ประมาณสิบ สิบเอ็ดมกนี่ล่ะค่ะพอดีกินในครัวเฮือนเฮากินฮอดเช้าเที่ยงแลงพุ่นล่ะค่ะใครอยากกินก็มากินข้าวก็นึ่งเต็มติ๊บไว้ค่ะสิเป็นแนวนั้นล่ะค่ะคุณตาเราอันค้างหม้อไว้ท่าแล้วค่ะค้างซึ้งไว้ท่าเสร็จเตาถ่านน้ำมันก็เริ่มเดือดเฮาก็เอาลงมานึ่งก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้มาถ้าเบิ่งยามมันสุกพุ่นล่ะค่ะแล้วนางน้อยสิแกะกินให้เบิ่งฮ้านบัดนี้สุกแล้วได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้มาเด้อบาดนี้นางน้อยก็ออกไปแกะกินแล้วสิหมดหลายมกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยข้าวก็ฮ้อนๆมื้อนี้นี่คุณยายแกะมาแล้วค่ะหอมขนาดพี่น้องเอ้ยนางน้อยสิแกะเทื่อละมกค่ะนั่งกินมีตามียายแล้วก็คุณน้อยคุณนางน้อยนี่แหละค่ะกินข้าวเหนียวมื้อนี้กินข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหม้กับข้าวมีหลายอย่างอยู่ค่ะแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดหมกหน่อไม้นำมือไผมือมันมาเด้อหอมผักสะแงงนาขนาดพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดเลยเว้าแล้วก็ขนาดผักนี่ก็ยังน้ำลายกลืนน้ำลายนำเฮากินไปเทื่อละมกคุณยายแล้วก็นั่งแล้วค่ะกับข้าวเฮาก็มีหลายอย่างอยู่ค่ะบ่ได้มีอย่างเดียว แต่นางน้อยกับพ่อแม่นางน้อยนี่ท่ากินหมกหน่อไม้ กินก็แซ่บกันแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ต้องคิดหยังหลายกินแนวที่เจ้าของมัก เฮ็ดกินเองมันจั่งแซ่บอันนี้ก็ปลาอบกับปลาเผากับปลาส้ม มาได้อค่ะบัดนี้ มาแซ่บนำนางน้อยและครอบครัวเด้อค่ะเด้อหมกหน่อไม้ใส่ผักสะแยงนาเฮามื้อนี้ ของแซ่บอีสานไผกินก็แซ่บค่ะมื้อนี้แซ่บๆ